สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับรายการสุดปังบ้านโป่ง EP ที่ 19
19 EP นี้นะคะเราจะแนะนำเกี่ยวกับวิธีคัดแยกขยะนะคะและลดปริมาณขยะตามที่พักอาศัยและในชุมชน เนื่องจากสถานการณ์ในตำบลบ้านโป่งอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีตอนนี้นะคะกลายเป็นพื้นที่สีแดงเข้มเป็นที่เรียบร้อยแล้วทำให้หลาย ๆ ครอบครัวและหลาย ๆ ท่านเลยนะคะต้องกลับมาทำงานที่บ้านหรือที่เราเรียกติดปากกันว่า work from home นั่นเอง
ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ขยะในบ้านนะครับมีปริมาณเพิ่มมากขึ้น และในชุมชนนะครับก็มีขยะปริมาณเพิ่มมากขึ้นตามไปด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราเลยมีแขกรับเชิญนะครับที่จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องขยะภายในบ้าน วิธีการจัดการขยะภายในบ้าน แต่ก่อนที่เราจะไปเจอข่าวเดี๋ยวเรานับ1ถึง3กันก่อนเนาะ
ได้เลย
1 2 3
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อออมนะคะ
ค่ะคุณออมตอนนี้คุณออมมีการปฏิบัติงานแบบ work from home อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เนื่องจากจังหวัดราชบุรีของเรามีผู้ติดเชื้อจำนวนมาก
ค่ะเรากี้อะค่ะอยากทราบว่าคุณออมตั้งแต่คุณออม work from home อะค่ะ ปริมาณขยะภายในบ้านเนี่ยเพิ่มมากขึ้นไหมคะแล้วมีวิธีจัดการยังไงบ้าง
เพิ่มมากขึ้นค่ะ เพราะว่าทุกคนในบ้านก็กลับมาทำงานที่บ้านกันหมดเลย แล้วก็จะมี ขยะพวก แก้ว ขวดน้ำมัน พลาสติกกระดาษค่ะ
อืม ค่ะแล้วคุณออมมีวิธีจัดการขยะพวกนี้ยังไงคะ
เมื่อก่อนก็จะมีการเอาไปขายที่ร้านรับซื้อของเก่านะคะ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีใครกล้าออกจากบ้านเลยค่ะ
ค่ะ
เราก็จะเอามารวมๆกันมาที่บ้านปะปนกันไปค่ะ ยังไม่ได้คัดแยกเลยค่ะ
ค่ะ อืมค่ะงั้นวันนี้นะคะทางเรานะคะมีวิธีการคัดแยกขยะมาแนะนำคุณออมนะคะแล้วก็แนะนำให้กับพี่ๆน้องๆนะคะที่รับชมคลิปนี้อยู่ด้วยนะคะไปดูกันเลยค่ะว่าวิธีการคัดแยกขยะเพื่อลดปริมาณขยะของพวกเราเป็นยังไงกันบ้าง
ไปค่ะ วิธีคัดแยกและลดปริมาณขยะวิธีที่1นะคะทำพื้นที่จัดเก็บขยะทั่วไปนะคะแบบนี้เลยนะคะเพื่อให้ขยะเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะและ2แยกขยะประเภทเศษอาหารนี้นะคะเทลงในที่ทิ้งขยะที่เป็นเศษอาหารแบบนี้เลยแค่นี้นะคะขยะในบ้านก็จะไม่ปนเปื้อนแล้ว2ซื้อผลิตภัณฑ์ที่สามารถนำกลับมารีไซเคิลได้อย่างเช่นอันนี้นะคะเป็นกล่องขนมคุกกี้เราก็สามารถนำกลับมาเป็นกล่องดินสอหรือว่าใส่เงินใส่เหรียญอะไรแบบนี้ได้เลยค่ะและ3แยกขยะทั้งหมด4ประเภทนะคะเพื่อนำกลับไปรีไซเคิลได้แก่ขวดแก้วกระดาษลังนะคะกระป๋องโลหะและขวดน้ำพลาสติกนะคะขยะพวกนี้นะคะสามารถนำกลับไปรีไซเคิลได้นะคะหรือว่าจะนำไปบริจาคนะคะเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดก็ได้ค่ะก่อนที่เราจะทำการคัดแยกขยะทั้งหมด4ประเภทนะคะต้องสวมใส่ถุงมือนะคะเพื่อป้องกันเชื้อโรคให้เรียบร้อยก่อนนะคะเรามาเริ่มคัดแยกขยะในนี้ให้เป็นระเบียบและก็นำกลับไปรีไซเคิลได้กันค่ะก่อนแรกนะคะเราจะแยกขยะที่เป็นประเภทขวดพลาสติกทั้งหมดก่อนนะคะ แต่ว่าวันนี้เป็นแค่ตัวอย่างก่อนนะว่าคัดแยกยังไงเราก็หาภาชนะนะคะมาใส่นะคะว่าอันนี้เป็นขวดพลาสติกนะอันนี้จะเป็นกระดาษลัง อันนี้จะเป็นกระป๋องโลหะ และอันนี้จะเป็นขวดแก้วนะคะนี่เลยแค่นี้ง่ายๆนะคะแค่นี้ขยะในบ้านของทุกๆคนนะคะก็จะเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วค่ะ
ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นวิธีการคัดแยกขยะภายในบ้านนะครับ ส่วนใครสะดวกวิธีไหนก็สามารถนำไปใช้ตามได้นะครับ ไม่ว่าคุณหรือเจ้าหน้าที่ที่คัดแยกขยะนะครับ ก็สามารถนำขยะตรงนี้นะครับ ไปจัดการได้ต่ออย่างง่าย และลดขยะภายในบ้านด้วยครับ
แล้ววันนี้นะคะเราก็มีวิธีการซื้อขายขยะอย่างปลอดภัยมาแนะนำให้ทุกคนกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ทุกคนก็ต้องไม่ลืมที่จะใส่แมสและก็ถุงมือนะคะก่อนการคัดแยกขยะทุกครั้งค่ะ ส่วนข้อ 2 นะคะ ก็หมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆ ค่ะ ข้อ 3 นะคะ หลีกเลี่ยงการสนทนาเป็นเวลานานค่ะ 4 นะคะ ทุกครั้งหลังการซื้อขายนะคะ พวกเราก็ต้องไม่ลืมที่จะล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์อีกหนึ่งครั้งค่ะ
สุดท้ายนี้นะครับก็จบกันไปกับรายการสุดปังบ้านโป่ง EP ที่ 19 นะครับ อย่าลืมติดตามได้ที่ช่อง YouTube 1T1U Banpong อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบาย
เข้าได้แก่แก้วพลาสติกโลหะ และอะไรอ่ะ
ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ลาไปก่อน ข้อ 4 ค่ะ หลังการ
อะไร
จำไม่ได้
ดีแล้วดีแล้ว เอาสองไป